青空キュンキュンカラコロソーダです。様、お待たせしました。美味しくなる魔法いります。萌えキュン。おまじない。
เอาละครับ สวัสดีเราผู้ชมที่โคตรจะคาวีแลนซัมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Fubukimaru คนดีคนเดิมไม่เหินอีกเช่นเคย แล้วก็อยู่กันในรายการที่สุดแสนจะเข้มปีที่มีชื่อว่า เกิดมาเกลือ ครับผม และแล้วก็เข้ามาสู่ EP ที่ 10 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะที่ติดตามกันมาตั้งแต่ EP ที่ 1 ถึง 9 สมหวังเป็นบางครั้ง สาหัสเป็นบางที อย่างเช่น EP ที่ 9 นั่นเลยครับ อันนั้นสาหัสของแท้เลย สภาพจิตใจคือไปหมดละตอนนั้น โอเค EP ที่ 10 นี้เราไม่ได้อยู่กับเกนชิน ไม่ได้อยู่กับลูก แต่เราอยู่กับเกม Zenless Zone Zero นั่นเองนะฮะ เกมน้องใหม่ไฟแรงจากค่าย HoYoverse ที่เปิดให้เล่นมาได้ 3 อาทิตย์ละ โดยส่วนตัวผมเล่นแล้วรู้สึกสนุกและเข้ามือดี และมีแนวโน้มว่าจะเล่นยาวๆ ก็เลยทำให้ผมนำเกมนี้มาออกรายการได้ มา เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาหาน้อง Ellen Joe ฉลาม maid สุดน่ารักและโคตรเฉยไร้ชีวิตชีวา แต่อย่างน้อยน้องก็ไม่ไร้หัวใจนะ ซึ่งน้องก็เป็นตัวละครตู้ limited ตัวแรกของเกมนี้เลย และหลังจากที่ผมฟาร์มเพชรฟาร์มไร่ในเกมนี้มานานพอสมควร มันก็ได้เวลาที่จะต้องมาเปิดกาชาหาน้องสักที ก็หวังไว้เล็กๆว่าน้องจะออกมาหาผมใน10 roll แรกนะ เพราะว่าจะได้เปิดหาอาวุธน้องต่อหลังจากที่ได้ตัวน้องมา เอาละ รอลุ้นกันจนแข็งอยู่ละสิท่า จะรอช้าอยู่ใหญ่ไปที่หน้าตู้กาชากันเลยดีกว่าครับ มา อยู่หน้าตู้กาชากันที่เรียบร้อยละ โอเค ผมมีม้วนฟิล์มรุ้งอยู่ 30 อัน แล้วก็มีโพลีครอมอยู่ 15,309 เนาะ มาดูกันว่าจะได้น้องเอลเลนหรือเปล่า ไป 10 roll แรกไม่รอช้า ไปกันเลย ยังไม่ออกยังไม่ออก ข้าม เอ้ย ได้อาวุธประจำตัวบิลลี่มาว่ะ เอาเรื่อง ไป 20 เฮ้ย ออกว่ะ เฮ้ย 20 ว่ะ เย็ด ชึบ 11 12 13 14 15 16โอ้ยยังไม่ออกอีก เฮ้ย ค้าง ค้าง
そんな目で見てもヒレは触らせてあげない。
เฮ้ย มาว่ะ เจ็ดเป็ดเจ็ดกระดอนี่ไง น้องมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ โลที่17มั้งรู้สึก เห็นปะ คาดเคลื่อนไปหน่อยเดียวเองผมคาดว่าจะออกที่10โลใช่ปะอันนี้ออก10โลกว่าโอเคก็ยังดี จะได้ไปเปิดหาอาวุธน้องต่อ โซคาคุตามมาด้วยเลย โอ้ ดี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 ใช้ได้ โอเคก็ไปที่หน้าตู้ W Engine ของน้องกันเลยดีกว่าครับ มา อยู่หน้าตู้ W Engine ของน้องไปที่เรียบร้อยละอันนี้คืออาวุธประจำตัวของน้องเอลเลนนะ Deep Sea Visitor โอเคเหลือม้วนฟิล์มอยู่10แล้วก็โพลีคอมยังไม่ได้ใช้สักอันไป ลุย โอ้ไม่ออก ข้าม โอเค20ตอนนี้ใช้โพลีคอมละ ยัง ข้าม อาวุธอะไรวะน่ะ เอ๊ะช่างมัน เอาไปดูทีหลัง30ยัง 40 go เฮ้ยมาแล้ว40ว่ะ โอเคเรามารอนับกันเลย31 32 33 34 35 36เฮ้ย37ว่ะ7แม่ อู้ โอ้เหี้ยดวงกูมาว่ะเหี้ยไม่เหมือน EP ที่แล้วเลยห่าโอ้ย 7K กดดูต่อเผื่อฟลุกได้ทองอีกอันมา วู้แจมแมวครับ โอ้ very good โอเค เราก็ไปหน้าสรุปผลกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ผลสรุปของเกิดมาเกลือ EP นี้ โอ้ ใครดูคลิปนี้จบนี้พาผมไปหาหมอได้เด้อ เพราะว่าตอนนี้ผมเป็นเบาหวานแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอกก็ได้ Ellen Joe ใน roll ที่ 17 แล้วก็ได้อาวุธประจำตัวของน้องมา Deep Sea Visitor roll ที่ 37 นั่นเองครับผม เรียกได้ว่าอิ่มเอมหนำใจกันเลยทีเดียว ว้า yeah ก็เป็นไงบ้างครับกับเกิดมาเกลือ EP ที่ 10 นี้ ถ้าใครชอบที่ได้เห็นผมสมหวังสหัสแบบนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Fubukimaru ผมด้วยนะครับ ส่วนใครไม่ชอบก็ dislike ได้ไม่ว่ากัน แต่อย่า report ก็พอ สำหรับเกิดมาเกลือ EP หน้า เราจะมาเปิดกาชาเกมไหน เปิดกาชาตู้อะไร อย่าลืมมารอลุ้นกันจนแข่งกันได้อีกนะครับ โอเค ไปละครับ เจอกันใหม่ EP หน้า Adios ครับผม See ya ก่อนไปขอทิ้งมีมไปสักหนึ่งมีมแล้วกัน พอดีว่ามันอยู่ในหัวผมมานานละ
ฟังแล้วกูงงนะ มึงรู้ไหมเนี่ย